หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ตอนที่ 326 ย่าหลานสนทนากัน ความเดิม สำนักตรวจสอบสืบทราบว่าทหารที่รับใช้ตระกูลหมิงฆ่าปิดปากโจรสลัดบนเกาะร้างกลางทะเลตงไห่ เป็นฐานทัพเรือเจียวโจวส่งกำลังมาฟ่านเสียนหลังจากเข้าพบมหาเสนาบดีรุ่นก่อนหลินย่อฟู่ก็เดินทางเข้าเมืองเจียวโจวเพื่อชำระสะสางทัพเรือแห่งนี้ โดยฆ่าผู้บัญชาการทัพเรือเจียวโจวฉังคุน พร้อมทั้งป้ายความผิดไปที่ผู้ช่วยแม่ทัพตั๋งเสียวปอ ทั้งวางตัวซีโหมไฉซึ่งเป็นคนของมารดาผู้ล่วงลับอยู่ในทัพเรือต่อไป หลังจากเสร็จเรื่องที่เมืองเจียวโจว ฟ่านเสียนเดินทางกลับมาเยี่ยมญาติที่อ่าวต้านโจว ก่อนอื่นปีนหน้าผาชายฝั่งทะเลขึ้นไป พบว่าท่านอาอูจูไม่ได้กลับมา ได้แต่เข้าคฤหาสน์ปอเจียไปกราบพบท่านย่า 326 ย่าหลานสนทนากัน ฟ่านเสียนหัวเราะฮาฮาออกมากล่าวว่า ท่านผู้เฒ่าเอ่ยถึงหญิงสาวใด ผู้หลานเปิดหออบจันทร์ที่เมืองซูโจวหลังหนึ่ง ภายในมีหญิงสาวมากหลาย ฮูหยินผู้เฒ่าสั่นศีรษะอย่างอับจนปัญญากล่าวว่า เปิดอีกแห่งหนึ่งแล้วไม่เป็นขุนนางที่ดี กลับประกอบการค้าเช่นนั้น ไม่กลัวอับอายขายหน้าหรือ ฟ่านเสียนไม่เห็นว่าอับอายขายหน้ากล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า นั่นเป็นการค้าของเล่าเอ้อ ฟ่านซือเย่อ ข้าพเจ้าเพียงดูแลแทนชั่วคราว กล่าวพลางกวาดมององค์ชายสามที่นั่งอยู่ข้างกายฮูหยินผู้เฒ่าแวบหนึ่งใบหน้าน้อยๆขององค์ชายสามปั้นยากอยู่บ้าง ตอนแรกที่เปิดหออบจันทร์เด็กน้อยนี้ไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบได้ ฮูหยินผู้เฒ่าทอดถอนใจกล่าวว่าอย่าได้หันเหหัวเรื่อง เจ้าก็ทราบว่าเราหมายถึงผู้ใด ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันไป มันย่อมทราบว่าไหนๆถามถึงไห่ถัง เรื่องราวระหว่างตนเองกับไห่ถังแพร่ไปทั่วทั้งแผ่นดิน ท่านย่าก็ไม่ใช่สตรีชราที่ปิดหูปิดตาตัวเอง ย่อมได้ยินคำเล่าลือมา แต่ว่าเรื่องนี้ความจริงมีปัญหาอยู่บ้าง มิหนำซ้ำอยู่ต่อหน้าว่านเอ๋อ มันไม่ทราบสมควรใช้ถ้อยคำใด จึงเงยหน้าขึ้นยิ้มอย่างอ่อนโยนกล่าวว่า ท่านย่าอย่าได้ฟังข่าวลือข้างนอก แม่นางไห่ถังอยู่ที่แดนเจียงหนัน เพียงช่วยเหลือผู้หลานดูแลกิจการบางอย่าง ฮูหยินผู้เฒ่าย่อมไม่เชื่อ หากกล่าวอย่างเคลือบแคลงสงสัยว่าชาวเปยฉีผู้หนึ่งอยู่ข้างกายเจ้าทำอะไร นางหาใช่สตรีทั่วไปไม่ ฟ่านเสียนอับจนถ้อยคำ ชำเลืองมองว่านเอ๋อแวบหนึ่ง เห็นนางมีสีหน้าสงบนิ่ง แต่มือน้อยๆกำชายเสื้อไว้ต้องฝืนยิ้มออกมากล่าวกับท่านย่าว่า ท่านผู้เฒ่าอย่าได้เข้าใจหลานผิดไป ฮูหยินผู้เฒ่าทวนคำเข้าใจผิดหรือ ยามนี้ในห้องโถงมีผู้อื่นอยู่ด้วย ท่านผู้เฒ่าไม่สะดวกกับการบอกตรงๆ เพียงกล่าวช้าๆว่ามีเรื่องบางประการสามารถยกขึ้นโต๊ะก็ยกขึ้นโต๊ะ เราไม่ชมชอบลับๆล่อๆ หากว่ากระจ่างเปิดเผยก็นำมาชมดู อะไร เสียงอะไร เสียงมาจากคอมอีกเครื่องหนึ่ง เราไม่ชมชอบลับๆล่อๆ หากว่ากระจ่างเปิดเผยก็นำมาชมดู หากเจ้าไม่มีความคิดเช่นนี้ก็ต้องเพลามือไว้ ถึงแม้ว่านางไม่ใช่ชาวชิ่ง แต่ก็เป็นหญิงสาวนางหนึ่ง อย่าได้เสื่อมเสียชื่อเสียงของนางไป ฟ่านเสียนได้แต่ฝืนยิ้ม ฮูหยินผู้เฒ่าจับจ้องมองมันกล่าวว่าได้ยินหรือไม่ ฟ่านเสียนทอดถอนใจพลางผงกศีรษะครุ่นคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ท่านย่าดูความไร้ยางอายของตนเองออก สำหรับไห่ถังตอนนี้หลังเถาไปถึงเมืองซูโจวแล้ว ด้วยนิสัยใจคอของไห่ถังเกรงว่าไม่แข็งข้อต่อสำนักอาจารย์เพราะตนเอง ยามใดที่นางเดินทางกลับแคว้นเปยฉีคงยากพบกันอีก ภายหลังเหตุการณ์ยิ่งไม่ต้องบอกกล่าวโดยละเอียด ฟ่านเสียนกล่าวเสียงระห้อยว่า ท่านย่าเอ๋ยข้าพเจ้าไม่ได้กลับมา2 ปี เหตุใดพอพบหน้าก็สั่งสอนข้าพเจ้า สามารถรอไว้ก่อนหรือไม่ ฮูหยินผู้เฒ่าเค้นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า ทราบว่าไม่ได้กลับมา2 ปีหรือ นางถลึงตาใส่ฟ่านเสียน รอยย่นบนใบหน้าค่อยคลายออก ด่าอย่างยิ้มแย้มว่าเมื่อมาถึงเมืองต้านโจวก็ไม่รีบกลับบ้านวิ่งเตลิดไปที่ใดหรือ เติบโตถึงเพียงนี้ยังไม่รู้ความอีก ฟ่านเสียนค่อยเข้าใจที่แท้ท่านย่าหึงหวงขึ้นมา จึงหัวเราะฮิฮะกล่าวว่า เพียงลงจากเรือไปเดินเล่น มันไม่รอให้ท่านย่าเอ่ยปากชิงปลายตาบอกใบ้สองย่าหลานอยู่ด้วยกัน16 ปีไหนเลยไม่ล่วงรู้ความคิดของอีกฝ่าย ดังนั้นฮูหยินผู้เฒ่าส่งเสียงกระแอมกล่าวว่า เวลาไม่เช้าแล้วเตรียมจัดงานเลี้ยงเถอะ เรายังมีเรื่องคิดกล่าวกับอันชือ กล่าวจบประคองตัวลุกขึ้นเตรียมคารวะต่อองค์ชายสามสตรีชรานี้ความจริงเป็นแม่นมของเชื้อพระวงศ์ถือว่าเป็นบ่าวไพร่ย่อมต้องแบ่งแยกเบื้องสูงเบื้องต่ำส่วนหลินว่านเอ๋อเป็นภรรยาของฟ่านเสียนนางที่เป็นท่านย่าย่อมไม่ต้องแสดงความเคารพเมื่อองค์ชายสามพักอยู่ในบ้านต้องถือพิธีรีตรอง แต่ว่านางมีศักดิ์ฐานะพิเศษที่ผ่านมาองค์ชายสามถือตนเป็นลูกศิษย์ของฟ่านเสียน ในเลยกล้ารับความเคารพจากเหล่าญาติจากเหล่าจู่จง หมายถึงท่านย่าทวด ท่านหนีจึงหน้าแดงสดใสรีบถลันหลบเลี่ยงวิ่งออกไปราวถูกไฟลนก้นฟ่านเสียนเข้าไปจูงมือว่านเอ๋อกระซิบที่ข้างหูนางอยู่หลายคำหลินว่านเอ๋อผงกศีรษะรับนำซือซือออกจากห้องไป ยามนี้ในห้องโถงคงเหลือฮูหยินผู้เฒ่ากับฟ่านเสียนสองย่าหลานฟ่านเสียนขนย้ายเก้าอี้มานั่งที่ข้างกายท่านย่าประพฤติเช่นการก่อนรับฟังโอวาทของท่านผู้เฒ่ายามนี้ไม่มีคนนอกฮูหยินผู้เฒ่าจึงกล่าวตรงๆว่าเจ้าเตรียมจัดการกับแม่นางไห่ถังนั้นอย่างไร ฟ่านเสียนเอียงหน้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งค่อยกล่าวอย่างจริงจังว่า คิดแต่งเข้าบ้านมีความยุ่งยากอยู่บ้างยืดเวลาไปก่อนแล้วค่อยว่ากล่าวฮูหยินผู้เฒ่าถามว่าเจ้าคิดตกแต่งหรือฟ่านเสียนลังเลขึ้นมามันมีความรู้สึกว่าระหว่างมันกับไห่ถังเป็นเพื่อนมากกว่าหากตกแต่งเข้าบ้านเกรงว่าความรู้สึกนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจึงกล่าวนี่ขึ้นอยู่กับนางหากว่านางคิดแต่งข้าพเจ้าก็ตกแต่งฮูหยินผู้เฒ่ากล่าวว่ายังคงเป็นคำเดิมตระกูลฟ่านเราจะอย่างไรเป็นตระกูลใหญ่ไหนเลยปล่อยให้นางเร่ร่อนอยู่ข้างนอกได้เจ้าเมื่อชมชอบก็ต้องแต่งเข้าบ้าน ฟ่านเสียนฝืนยิ้มครุ่นคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ตระกูลฟ่านเป็นผู้กำหนดข้างเดียวแต่ว่า เมื่อท่านย่ากำหนดวัตถุประสงค์เช่นนี้ตนเองได้แต่ดำเนินการยิ่ง ยกมือตบหลังมือของท่านย่าเบาๆ ถ่ายทอดพลังอันอ่อนโยนของสำนักฟ้าเอกะเข้าไปช่วยปรับสภาพร่างกายของท่านผู้เฒ่าจากนั้นพบเห็นด้วยความยินดีว่าสภาพร่างกายของท่านผู้เฒ่ายังไม่เลว2 ปีนี้แม้ชราภาพลงแต่ยังไม่มีวี่แววร่วงโรยแต่อย่างไร ผู้หญิงผู้เฒ่ากล่าวอย่างจริงจังว่าแต่ว่าต่อให้แต่งเข้าบ้านก็ต้องจัดลำดับก่อนหลังเจ้าไม่อาจชื่อชาต่อว่านเอ๋อไปความจริงแล้วเราไม่ชมชอบแม่นางไห่ถังนั้นยังไม่มีศักดิ์นะ ก็อยู่ร่วมกับเจ้านับเป็นเยี่ยงไรกัน ฟ่านเสียนอับจนถ้อยคำซึ่งความจริงมันทราบดีว่าระหว่างนี้ตนเองวุ่นวายกับการปฏิบัติภารกิจออกจะชื่อชาต่อภรรยามิหนำซ้ำว่านเอ๋อผู้นี้เปลือกนอกเรียบเฉยจิตใจกลับละเอียดอ่อนยิ่งละเอียดอ่อนยิ่งสำหรับกับฟ่านเสียนตำแหน่งของมันยิ่งสูงยิ่งไม่ต้องการให้ว่านเอ๋อมีส่วนร่วมในแผนอุบายเป็นเหตุให้นางไม่ดำรงคงอยู่ในโลกความรู้สึกเช่นนี้คงสร้างความไม่สบายใจแก่นางแต่ก็ดูออกว่าระหว่างที่อยู่ในเมืองต้านโจวว่านเอ๋อได้รับความรักเอ็นดูจากท่านย่าทวดยิ่ง ผู้หญิงผู้เฒ่ามองดูหลานชายกล่าวว่าเรื่องนี้อย่าได้เอ่ยถึงแล้วนางลูบคลำใบหน้าของมันกล่าวว่าระหว่างที่อยู่ในมหานครคงได้รับความลำบากเจ้าทราบเรื่องเหล่านั้นแล้วกระมัง ซึ่งความจริงระหว่างที่อยู่ที่อ่าวต้านโจ16 ปีระหว่างฟ่านเสียนกับท่านย่าไม่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมเกินไป ฟ่านเสียนทราบว่าท่านย่าต้องการบ่มเพาะตนเองเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยววันหน้าพอเข้าสู่มหานครจึงจะรักษาชีวิตไว้ได้ครั้งก่อนที่ท่านย่าให้ความใกล้ชิดเช่นนี้เป็นเวลาเมื่อใดดูเหมือนว่าตนเองยังอยู่ในวัยแบบเบาะไหนเลยจะอุ้มตนเองไว้ร่ำไห้โดยไร้เสียง ฟ่านเสียนมีจิตใจเลื่อนลอยอยู่บ้างเมื่อถึงเวลาค่ำคืนนั้นมันค่อยทราบว่าในโลกนี้นอกจากท่านอาอูจูแล้วยังมีท่านย่าที่ดีต่อตนเองอย่างใจจดใจจ่อ ฟ่านเสียนก้มศีรษะกล่าวว่าล้วนทราบแล้วชั่วครู่ค่อยทอดถอนใจกล่าวว่าเรื่องของชาติกำเนิดเป็นสิ่งที่คาดคิดไม่ถึงจริงๆ ฮูหยินผู้เฒ่ายิ้มพลางกล่าวว่าเรื่องราวผ่านไปแล้วในความเห็นเราฝ่าบาทยังรักใคร่เจ้า ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันไม่ตอบคำ ท่านย่าอุ้มฮ่องเต้รัชชิ่งจนเติบใหญ่ส่วนลึกของจิตใจคงภาคภูมิใจในข้อเท็จจริงนี้แต่แสดงแน่ชัดท่านย่าไม่ได้กล่าวถึงที่สุดอย่างน้อยไม่ได้อธิบายว่าค่ำคืนเมื่อ18 ปีก่อนท่านผู้เฒ่าไฉนกล่าวคำพูดนั้น ฟ่านเสียนเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆมองดูใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยเหี่ยวย่นของท่านย่าถามเบาๆว่าท่านย่าท่านแม่ไฉนเสียชีวิต ฮูหยินผู้เฒ่างงงันวูบคล้ายนึกไม่ถึงว่ามันจะถามคำถามนี้ต้องลังเลเล็กน้อยจึงกล่าวช้าๆว่าบิดาเจ้าไม่ได้บอกต่อเจ้าหรือฟ่านเสียนยิ้มอย่างอ่อนล้ากล่าวว่าท่านพ่อเคยเอ่ยถึงแต่ข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่าเรื่องราวไม่รวบรัดเพียงนั้น ฮูหยินผู้เฒ่าตบแก้มหลานชายด้วยความรักเอ็นดูกล่าวว่ามารดาเจ้าเป็นสตรีที่ยอดเยี่ยมเราเชื่อว่าฝ่าบาทล้างแค้นให้กับนางแล้วแต่ว่าใช่มีศัตรูเล็ดลอดหรือไม่ย่อมเป็นหน้าที่ของเด็กน้อยเหล่านั้นเด็กน้อยเหล่านั้นย่อมเป็นคนที่วิวาทต่อยตีกันใน วังเจ้าเฉิงอ๋องทุกวัน ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อยดูท่าท่านย่าไม่รู้รายละเอียดเท่าใดอาจบางทีนางไม่ต้องการบอกข้อสันนิษฐานของนางแก่ตนเองนั้นก็ไม่ผิดในสายตาผู้คนตนเองได้รับการชดเชยจากราชสำนักแล้วยังต้องยืนกรานสืบสาวราวเรื่องเมื่อครั้งกระโน้นอีก ซื่อเจ๋อเป็นเด็กเยี่ยงไรผู้หญิงผู้เฒ่าพลันเอ่ยปากถามไถ่ฟ่านเสียนงงงันวูบจากนั้นยิ้มออกมาก็นึกออกว่านับตั้งแต่ ฟ่านซื่อเจ๋อถือกำเนิดก็ใช้ชีวิตในมหานครไม่เคยพบหน้าท่านย่ามาก่อนมันนึกเรียบเรียงถ้อยคำแล้วกล่าวซื่อเจ๋อเมื่อครั้งวัยเยาว์อาจประพฤติเหลวไหลแต่ตอนนี้ค่อยๆเติบโตเจริญวัยรู้จักคิดอ่านทำการแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่าลองบอกมาฟังดูแสดงแน่ชัดนางเกิดความสนใจในตัวหลานชายตัวเอง ฟ่านเสียนยิ้มพลางบอกเล่าเรื่องราวนับตั้งแต่เข้าสู่มหานครคบค้ากับฟ่านซื่อเจ๋อออกไปเที่ยวหนึ่งแม้แต่เรื่องของหออบจันทร์มันก็ไม่ได้ปิดบังฮูหยินผู้เฒ่ารับฟังจนหน้าเคร่งขรึมลงบางครั้งค่อยยิ้มออกมา ฮูหยินผู้เฒ่าทอดถอนใจกล่าวว่าเจ้าหมายความว่าเด็กทั้งสองเปิดซ่องคณิกาในมหานครแต่ว่าซันเตียนเซียองค์ชายสามอายุเพียงนี้เท่านั้น ฟ่านเสียนนึกถึงเรื่องที่ผ่านมาต้องบังเกิดโทสะแน่นอกเค้นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าคนตัวเล็กแต่เจ้าอุบายเล่าสันอันดับสามไม่ได้เป็นเด็กแล้วฮูหยินผู้เฒ่าเปลี่ยนเป็นถามว่าซื่อเจ๋ออยู่ทางเหนือยังสบายดีหรือไม่ฟ่านเสียนได้รับจดหมายจากทางเปยฉีอยู่เสมอจึงร่วงรู้ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้น้องเป็นอย่างดีดังนั้นกล่าวว่า ท่านย่าโปรดวางใจหลานวางคนอยู่ทางด้านนั้นไว้แล้วฮูหยินผู้เฒ่าครุ่นคิดชั่วขณะจึงกล่าวถึงอย่างไรอยู่ต่างแดนหากแม่นางไห่ถังนั้นยังอยู่ที่เมืองซังจิงแคว้นเปยฉีอาจไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ในแดนเปยฉีไม่มีบุคคลที่เจ้าไว้วางใจได้ ฟ่านเสียนไม่สะดวกกับการเปิดเผยข้อตกลงลับระหว่างตนเองกับฮ่องเต้หนุ่มแห่งเปยฉี หลังจากขบคิดเล็กน้อยจึงกล่าว วางใจเถอะท่านย่า ตอนนี้เย่เย่ก็อยู่ที่เมืองซ่างจิง นางเป็นศิษย์คนสุดท้ายของราชครูขู่เหอ ราชสำนักเปยฉีสมควรไว้หน้านาง เมื่อมีนางอยู่ดูแลซื่อเจ๋อย่อมไม่มีปัญหาอันใด เย่เย่เมื่อกี้ก็คือรั่วๆนะครับ ในหนังสือจะเรียกว่าเย่เย่แต่ในซีรีส์ เรียกว่ารั่วรั่ว ฟ่านรั่วรั่วนะครับกล่าวไปประหลาดแท้2 ปีนี้ฟ่านเสียนนึกหาทางส่ง น้องชายกับน้องสาวของตนเองไปยังแคว้นเป่ยฉี พระกำกับดูแลทักษิณอาจคาดเดาเจตนาของมันออกเพียงไม่ได้กล่าวเปิดโปงส่วนฮูหยินผู้เฒ่าแสดงว่าไม่ทันนึกถึงข้อนี้จึงยิ้มพลางกล่าวว่าเอ่ยถึงเด็กหญิงรั่วๆไม่ทราบว่านางแข็งแรงขึ้นหรือไม่ฟ่านเสียนตอบว่านางแข็งแรงดีบนศีรษะไม่มีขนอ่อนแล้วมันกรอกตาตลบหนึ่งแล้วกล่าวท่านย่าครั้งนี้ตามข้าพเจ้ากลับมหานครเถอะท่านพ่อคิดถึงท่านยิ่ง พักแป๊บนะครับถึงไหนละครับ อ๋อ ตามข้าพเจ้ากลับมหานครเถอะท่านพ่อคิดถึงท่านยิ่งผู้หญิงผู้เฒ่าเงียบงันไปชั่วขณะค่อยส่ายหน้าช้าๆฟ่านเสียนทอดถอนใจคำหนึ่งไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดท่านย่าจึงยืนกรานที่อยู่ที่เมืองต้านโจ ผู้หญิงผู้เฒ่ากล่าวด้วยความเป็นห่วงว่ารั่วรั่วอายุ 17-18 ปีแล้วยังไม่แต่งออกเจ้าทำลายการมั่นหมายระหว่างนางกับหงเฉิงอย่างนั้นควรจับตาดูว่ามีคนที่นิสัยดีงามชาติตระกูลบริสุทธิ์ทั้งเหมาะสมคู่ควรกับนางหรือไม่ ฟ่านเสียนยกมือ ตบอกกล่าวว่า ท่านย่ามอบเรื่องนี้ให้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าย่อมต้องจัดการให้เรียบร้อยความจริงแล้วในใจมันไม่ได้คาดคิดเช่นนี้หากเห็นว่ารั่วๆอายุยังเยาว์รีบแต่งออกทำอะไรควรออกท่องเที่ยวสัมผัสโลกกว้างให้มากจึงถูกต้องแต่มันลืมเลือนว่าตอนที่ตนเองกับว่านเอ๋อแต่งงานกันล้วนเยาว์วัยทั้งสองคน ฮูหยินผู้เฒ่ามองดูฟ่านเสียนอย่างอ่อนโยนกล่าวว่าเจ้าที่เป็นพี่ชายควบคุมได้ดีดูแลได้ดีนับเป็นวาสนาของตระกูลฟ่านเรา วันหน้าหาก ตี้ตี้เมื่อยเมื่อยเจ้าพบความสำเร็จควรเป็นความดีความชอบของเจ้า ฟ่านเสียนหน้าแดงวูบครุ่นคิดว่ารั่วรั่วเฉลียวฉลาดยังต้องให้ตนเองควบคุมดูแลส่วนซื่อเจ๋อถูกตนเองดัดนิสัยใจคอเพียงแต่ตอนแรกกระทำไปเพราะคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัวสำหรับความรู้ความสามารถแม้แต่เหล่าผู้จัดการตึกชิ่งหวีถังยังยอมรับว่าซื่อเจ๋อมีพรสวรรค์ทางธุรกิจการค้าสองย่าหลานสนทนาถึงตอนท้ายฮูหยินผู้เฒ่าค่อยสอบถามว่า ท่านนั่นเล่าครั้งนี้ตามมาหรือไม่ ที่ท่านผู้เฒ่าถามถึงเป็นเฒ่าแก่ตาบอดที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงมา16 ปีฟ่านเสียนตอนแรกงงงันวูบตอนจากนั้นค่อยเข้าใจจึงกล่าวข้าพเจ้ากำลังคิดถามท่านย่าว่าระหว่างนี้เห็นเขากลับมาหรือไม่ ฮูหยินผู้เฒ่าหน้าเคร่งขรึมลงกล่าวว่าที่แท้มันไม่ได้อยู่ข้างกายเจ้าอย่างนั้นเจ้าจะได้ออกวิ่งเพ่นพ่านแล้วหลังจากนี้ห้ามไม่ให้ประพฤติเช่นตอนหลังเที่ยงอีกไม่เช่นนั้นหากเกิดเรื่องใดเราจะมีคำว่ากล่าวกับฝ่าบาทและพระและบิดาเจ้าได้อย่างไร ฟ่านเสียนยื่นหน้าถึงข้างใบหูของท่านย่ากล่าวว่าวางใจเถอะท่านย่าตอนนี้ผู้หลานเป็นยอดฝีมือในยอดฝีมือแล้วฮูหยินผู้เฒ่าหัวเราะออกมาต้องยกมือปิดปากไว้แสดงออกถึงเสน่ห์ความงามเมื่อการก่อน ขณะสนทนาการที่เบื้องนอกมีคนรายงานว่างานเลี้ยงเริ่มแล้วสองย่าหลานสบตากันวูบจากนั้นฟ่านเสียนประคองแขนท่านผู้เฒ่าเดินออกไปผู้ที่มาถ่ายทอดวาจาเป็นภรรยาของเถิงจือจิงนางก้มศีรษะนำทางอย่างเงียบงันฟ่านเสียนมองดูเงาหลังของนางพลันถามว่าว่านเอ๋อรับประทานยาหรือไม่ภรรยาของเถิงจือจิงเบี่ยงตัวมากล่าวเบาๆว่าเศร้าไหนไหนรับประทานยาตามกำหนดเวลาตลอดมา ฟ่านเสียนอดถามไม่ได้ว่าต้าเป่าล่ะอยู่ที่ใดวันนี้ไฉนไม่เห็นหน้า นี่เป็นความสงสัยของมันวันนี้ไม่เห็นต้าเป่ามาต้อนรับตนเองภรรยาของเถิงจือจิงกล่าวว่าตังเจียเราก็มาแล้ววันนี้ไม่ทราบว่าเศร้าแหย่มาถึงก่อนกำหนด จึงเป็นเพื่อนหลินต้าเศร้าแหย่นายน้อยใหญ่แซ่หลินไปตกปลาที่ชายทะเล ตังเจียนี่แปลว่าหัวหน้าครอบครัว ฟ่านเสียนบังเกิดความยินดีกล่าวว่าถึงต้าก็มาแล้วอีกสักครู่ให้มันมาพบข้าพเจ้าทราบแล้วยามนั้นฮูหยินผู้เฒ่าพลันกล่าวว่าระหว่างนี้ว่านเอ๋อรับประทานยาตลอดเวลาเราความจริงนึกประหลาดใจนั่นเป็นตัวยาอันใดยามสูบดมมีกลิ่นหอม ฟ่านเสียนงงงันวูบครุ่นคิดขึ้นสมควรบอกเรื่องนี้ต่อไหนๆหรือไม่หลังจากครุ่นคิดค่อยลดซุ้มเสียงเบาลงบอกสุขภาพร่างกายของว่านเอ๋อกับเรื่องการมีบุตรออกไป ฮูหยินผู้เฒ่านิ่งเงียบงันสีหน้าไม่ดีนักสุดท้ายค่อยกระแอมไอกล่าวว่าผู้ใหญ่สำคัญกว่าคนยังเยาว์วัยไม่ต้องรีบร้อนไป ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่าดังนั้นข้าพเจ้ารักท่านย่าที่สุด หลังงานเลี้ยงฟ่านเสียนสนทนากับเถิงจือจิงอยู่ครู่หนึ่งสอบถามถึงสภาพในมหานครและสุขภาพร่างกายของบิดากับนางหลิวซื่อขณะเดียวกันก็ถามถึงข่าวคราวในตลาดล้านถิ่นหลังจากนั้นรู้สึกง่วงเหงาจึงบอกให้ทั้งหมดไปพักผ่อนแล้วกราบลาฮูหยินผู้เฒ่านำว่านเอ๋อกลับยังห้องนอน ห้องนอนห้องนี้ยังคงสภาพเมื่อหลายปีก่อนเครื่องประดับตกแต่งไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันใดฟ่านเสียนล้มตัวลงนอนบนเตียงชำเลืองมองว่านเอ๋อที่นั่งหน้าโต๊ะเขี่ยไส้ตะเกียงเล่น แว่วข้างหูแว่วเสียงซือๆเตรียมน้ำร้อนที่ห้องด้านนอกพลันเรียกหาว่าเสียวเป่าเข้ามา หลินว่านเอ๋อเหลียวหน้ามายิ้มให้สีหน้าทอแววเอียงอาย มองดูห้องด้านนอกแวบหนึ่งกล่าวอย่างขุ่นเคืองแง่งอนว่า ไม่รู้จักส่งเสียงเบากว่านี้ อันว่าความสุขในหอห้องไม่ได้อยู่ที่เรื่องราวของบุรุษสตรีทั้งหมด หากอยู่ที่รายละเอียดปลีกย่อย ที่ว่าเสียวเป่าเป็นรหัสเรียกหาระหว่างฟ่านเสียนกับว่านเอ๋อ ว่านเอ๋อเป็นเม่ยๆของต้าเป่าย่อมเป็นเสียวเป่า หมายถึงเซียวเป่าเป่าเซียวเป่าเป้ยของวิเศษน้อย หลังจากล้างหน้าบ้วนปากซือๆล่าถอยออกจากห้อง นอนเตียงเล็กติดกันเช่นเดียวกับที่ผ่านมาเทียนไขสีแดงพอดับลงฟ่านเสียนสองสามีภรรยานอนเคียงคู่บนเตียงหลินว่านเอ๋อขดตัวกับอ้อมอกฟ่านเสียนราวกับแมวน้อยตัวหนึ่งสองมือกำปกเสื้อของสามีไว้กำกระชับอย่างแนบแน่นคล้ายกับคนเตลิดหนีหายไปฟ่านเสียนลืมตาในความมืดกล่าวว่าข้าพเจ้านอนเตียงนี้มา16 ปีเมื่อวัยเด็กชมชอบนอนตอนนอนกลางวันไม่ต้องให้ยาโถหญิงรับใช้เห่กล่อมจะหลับไหลเองหลินว่านเอ๋อส่งเสียงดังอือมองดูมันอย่างจดจ่อฟ่านเสียนก้มศีรษะลงจูบปากที่หนางอนของนางส่งเสียงอู้อี้ว่าแต่ข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่ายังหลับไหลไม่ตื่นเหตุใดจึงตกแต่งภรรยาที่ล้ำเลิศเช่นนี้คนนี้เช่นนี้คนหนึ่งข้าพเจ้าใช้ฝันไปหรือไม่หลินว่านเอ๋อขบฟันในปากกัดมันอย่างดุดันคำหนึ่งกล่าวด้วยเสียงน้ำเสียงดุร้ายว่าคิดกล่าวอันใดก็กล่าวจบตอนนะครับ ตอนต่อไปเตรียมจะตั้งองค์กร ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ